ราศีที่ช้าๆได้พล้าเล่มงามตามโบราณว่าต้องอดทนรอจังหวะนั้นหนาจึงจะประสบความสำเร็จ และมั่นคงได้แก่ ชาวราศีพฤษภฟันธงครับ คราวนี้ไม่มีคำว่าช่วงนี้ เพราะเป็นเรื่องของการให้องค์ความรู้ เรื่องของรากชีวิต ผู้ที่ได้ชมคลิปนี้ ควรจะช่วยกดถูกใจ Subscribe และแชร์ คุณที่เกิดในราศีพฤษภเป็นราศีกลางธาตุดิน ธาตุประกอบด้วยธาตุทั้งสี่ คือดินน้ำไฟลม ดินเนี่ย มีราศีแม่ธาตุคือมังกรบอกเลย เพราะฉะนั้นราศีกลางธาตุดิน สภาพกลางที่ไม่แข็งสุดมั่นคงสุดเหมือนมังกรกลางก็คือพฤษภ แล้วดินกว่ามันจะก่อร่างได้รูปหรือปั้นเป็นตัวเป็นตนเนี่ยมันต้องใช้ความอดทน ต้องใช้องค์ประกอบของความรู้ศิลปะ ชีวิตฝ่าจะเกลาชีวิตให้ลงตัวลงล็อกต้องเรียนรู้ถูกผิดผิดพลาดปรับปรุงเปลี่ยนแปลงพัฒนา เป็นสันฐานที่มีความหนักแน่น อารมณ์ชีวิตจิตวิญญาณจึงต้องหนักแน่น อย่าใจร้อนใจเร็ว อย่าเร่งรีบ ประกอบกับประสบการณ์ที่เป็นโหรมาเห็นคนเกิดราศีพฤษภ พังกลางทางส่วนมากใช้ทางลัด ทุจริตประพฤติมิชอบ คดโกง ทำเรื่องผิดกฎหมายสีเทา พังหมด รวยด้วยนะแต่พังกับราศีพฤษภมีเทพประจำตัวคือเทพพระศุกร์ ดาวประจำตัวคือดาวพระศุกร์คือดาวประกายพฤกษ์หรือดาวประจำเมืองดนตรีศิลปะ Art of Life Art of Love มีโลโก้ประจำราศีคือ โคหรือวัว แปลว่าอะไร คนราศีพฤษภจึงดื้อเหมือนวัวเหมือนควายไง จึงดื้อเหมือนโค เหมือนวัว ราศีนี้จึงมีความมุทะลุดุดันตามสันฐานธาตุดินที่ไม่ยอมใคร แต่ ความเป็นกลางธาตุดินมันจึงไม่ชนะถ้าได้ใช้อารมณ์ในความแรงของอารมณ์ของ ความร้อนและเร็วจึงต้องช้าไงนี่คือตัวต้นเรื่องเพราะดาวศุกร์เป็นเทพประจำตัวเพราะนั้นมันมีความมั่นคงแข็งในศิลปะในความรู้แห่งตน แต่ต้องอดทนรอคอย ผู้น้อยค่อยก้มพนมกรผู้ใหญ่มาก่อนเรารอได้นะนี่คือความหมาย ศิลปะวัตถุทั้งหลายล้วนมีชนวนมวลสารอันสั่งสมจากสิ่งต่างๆถ้าเกิดคุณที่เกิดในราศีพฤษภคุณมองพุทธรูปองค์หนึ่งนะ แล้วคุณเห็นว่าก็แค่พระพุทธรูปองค์หนึ่งจบเลย คุณไม่มี art of life art of love คือคุณไม่เข้าใจศิลปะเลย ถ้าเกิดคุณมองแล้วโอ้โหนี่นะพระองค์นี้ใหญ่โตต้องมีใครที่มีศรัทธาในอดีต และต้องเป็นศรัทธามาก แล้วช่างที่ปั้นได้สวยงามอย่างพระองค์นี้จะต้องมีช่างที่มีฝีมือและสติสมาธิสูงมาก และจะต้องเททองด้วยช่างฝีมือชำนาญการโอ้พระมีความเหลืองอลาม ไปด้วยเงาราศีของทองคำแสดงว่าบริจาคทองคำสละไว้อยู่ในองค์พระเห็นไหมถ้าเกิดอ่านไม่ได้แบบนี้นะจบแสดงว่าชีวิตของคุณมันสั้นเหลือเกินในการที่จะไปสู่บริบทของความสำเร็จ ดังนั้นเนี่ย ชาวราศีพฤษภฝึกตนเรียนรู้เรื่องราวต่างๆและไปกราบสักการะพระศักดิ์สิทธิ์โบราณแต่การก่อนเพื่อให้เป็นกำลังของการอธิษฐานว่าเช่นพระของกรุงสุโขทัยถ้าอยู่ในกรุงเทพก็มีที่วัดสุทัศน์นะหลวงพ่อพระศรีสักยมุนีเสาชิงช้านะ นั่นคือพระที่งดงามที่สุดตั้งแต่สุโขทัยพระประจำในพระโบสถวัดบวรสนิเวศนั่นก็พระมาจากสุโขทัย นะหรือจะพระที่อยุธยาก็จะมีหลวงพ่อโตวัดพนัญเชิงหลวงพ่อพระมงคลบพิตรไปสักการะเพื่อเฝ้ามองเพ่งมองและอธิษฐานให้พลังของอธิษฐานแห่งศรัทธาของผู้มาก่อนแต่อดีต คือบูรพกษัตริย์และมหาเศรษฐีที่ได้สร้างจงเป็นมงคลประสิทธิ์แก่ตัวข้าพเจ้าผู้เกิดราศีพฤษภ แล้วมาเตือนสติทุกครั้งว่าจะทำอะไรต้องมีสติ ต้องอดทนได้ต้องรอคอยได้ และมีพระศักดิ์สิทธิ์ในแผ่นดินนี้อย่างน้อย3องค์ที่เป็นพระที่มีรูปมีนาม คือหลวงพ่อเงินวัดบางคลานท่านเป็นพระสงฆ์พระอริยสงฆ์ แล้วก็มาหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดแล้วก็สมเด็จพระพุทธาจารย์โตเนี่ยเป็นพระสำคัญในสมัยรอยต่อของอยุธยาและรัตนโกสินทร์ ไปกราบสักการะไปอธิษฐานจิต แล้วให้มาเป็นพลังของชีวิตว่าเราจะไม่ใจร้อนใจเร็ว ว่าเราจะทำอะไรด้วยความไม่ประมาทด้วยความระมัดระวังเราจะไม่ดื้อรั้น เพราะเดี๋ยวจะผิดพลาด ถ้าทำแบบนี้ได้ คลิกแรกลงล็อก จากนี้สำเร็จแล้วทุกเรื่องจะกลับจากยากเป็นง่ายร้ายเป็นดีนี่คือเคล็ดลับนี่คือแนวทางแล้วหามงคลวัตถุทั้งหลวงปู่ทวด ทั้งหลวงพ่อเงิน สมเด็จโตนะครับหรือจะเป็นพระไพศาลหรือพระกริ่ง นะ แบบโบราณที่พอจะหาได้ มาบูชาติดตัว ไว้เตือนสติไว้เป็นพุทธบารมีสังฆบารมีจะเป็นมหามงคลโชคมหามงคลชัยสำหรับคุณครับเอาละครับ ด้วยเหตุผลทั้งหมดทั้งมวลที่ว่ามานี้ จึงนำมาเป็นบทสรุปในทางโหราศาสตร์เพื่อให้คุณได้รู้ว่า ราศี ที่ช้าๆได้พล้าเล่มงามตามโบราณว่า ต้องอดทนรอจังหวะรอเวลาอย่าใจร้อนแล้วคุณจะประสบความสำเร็จ ได้แก่ชาวราศีพฤษภฟันธงครับ